สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้องของเรานั่นเองนะคะ ก็มา กลับมาที่บ้านเกิดนะคะ เนื่องจากมีธุระสำคัญก็เลยต้องมานะคะ ในวันศุกร์นั่นเอง แล้วคนที่นอนกดอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> เพื่อนเราเอง อย่า เอ้ยหันมา ไม่ต้องลบอายกล้องเนาะ เออ <laughs> เขาไม่ยอมออกมานะคะ เอามา โอ้โหหมอนเสียหายแล้ว เฮ้ยหมอน เขาหัวเราะด้วยนะคะ ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ค่อยให้ค่ะ <laughs> อันนี้มาถ่ายเล่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาก็ประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะ โอ๊ย อย่า อย่าหันหน้ามา เขาไม่ยอมให้หันหน้า เฮ้ย ไอ้เปิดออกมา เปิดออกมา เปิด เขาไม่ยอมเปิดอ่ะ เปิดออกมา โอ้ย โอ้ย อย่า โอ้ยเท้า โอ้ย ฮะ ไหน ทางไหน ไหนวะ เอ้ย เออ เออ แก่งเหือนเหม่งนี่ เฮ้ย ไม่ยอมเหรอ อ้า โอ้ย ยุ่ง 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 คนนี้ชื่อไมค์นะคะ เขาไม่ยอมหันมาเลย ถ้าใครจะไปดูคลิปเก่าก็ไปดูได้นะคะ เห็น น่าจะมีคลิปหนึ่งมั้งที่ หรือไม่มีนะคะ น่าจะยังไม่ได้ถ่ายลงนะ คนนี้ก็ดื้อจริงๆเลย เออ ตายตาย นะคะ ข้างนอกก็มีการกินเหล้ากันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายเห็นแล้ว อ่า ไม่เห็นนะคะ เออ เราก็เล่นกันมามากพอแล้ว นะคะ อะไรอ่ะ นิ้วกลางอีก เอ้ย นิ้วกลางอีก เออ เดี๋ยวเขาจะประจานหมดแล้ว ไอเด็กนี่ ไม่ดีเลย ไอเตี้ย ไอเตี้ย ค่ะ ตอนนี้ก็